สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับกลับมาส่งเครื่องลูกค้านะครับ อ่าอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับผมอ่าจังหวัดชัยภูมินะครับผม นะครับ มาสาธิตติดตั้งรถลูกค้าครับผมสาธิตจริงรีวิวจริงหน้างานนะครับผมบ่จกตานะครับผมนี่ครับ ทดสอบนะครับผมสี ข้าวเปลือกนะครับตัวนี้เป็นข้าวเก่านะครับที่ตากแล้วฝนห้ำปีที่แล้วนะครับเม็ดก็จะบ่งามบันไดนะครับ นะครับ นะเม็ดก็จะเป็น ขาวๆเหลืองๆนะครับผม เม็ดก็จะบ่งามบันได นะครับ เพราะว่าเขาแช่น้ำนะครับผม ฝนห้ำนะครับปีที่แล้ว กระแสไฟตอนนี้กินอยู่ที่สิบสองแอมป์นะครับผมแล้วก็ไฟมาอยู่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไฟแห้งนะครับผม อ่ากับปกติดีนะครับผม อ่าล่อนพวกสิ่งเจือปนนะครับพวกเศษหญ้านะครับฝุ่นหมอดแมงนะครับต่างๆออกนะครับ อ่า นะครับด้านนี้ก็เป็น นะครับ พวก ฟางเศษหินนะครับต่างๆนะครับตามนี้นะครับมันก็จะกองมาออกด้านนี้นะครับแล้วก็จะลงมาด้านข้างนะครับอ่ามีส่วนลำนะครับก็จะออกมาในไซโลนะครับ อ่าป้องกันลำตีครับเข้าห้องเครื่องนะครับผม ครับผม แล้วด้านนี้ก็ จะขีดไว้ให้แต่ว่าถ้ามันไหลบ่สะดวกเราก็สามารถขยับได้นะครับสาเหตุที่พอเปิดแห้งเขามันจะล่นออกไปข้างนอกนะครับผม เขาก็เปิดให้มันพอดีนะครับ นี่ครับผม สังเกตตัวนี้มันขยับขึ้นมาประมาณนี้นะครับถ้ามันไหลพอสะดวกเขาเบิ่งแล้วมันมันไหลซ่าเขาก็ขยับเลื่อยเส้นได้นะครับอันนี้ขีดให้เป็นคร่าวๆนะครับไปเป็นมอง มองเครื่องหมาย นะครับถ้ามีฝุ่นมอดแมงอย่างหลายๆนะครับมันก็จะออกมาทางนี้ตัวนี้เราสามารถถอดทิ้งได้แต่จริงๆแล้ว ลูกค้าผู้หนึ่งเพิ่นบอกผมว่าค่ายเข่าพวกนี้นะมันจะมีโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์
ไฟฟ้ากิน
เข้าผสมห้ำเลย เทผสมห้ำไปเลยค่ายเข่าพวกนี้อย่างในยาพวกนี้ ผสมห้ำได้เลยนะครับผม อ่าส่วนรุ่นนี้นะครับ ผมล่ำที่ได้นะครับ ก็จะเป็นล่ำล่ำหยาบ นะครับเนี่ยเป็นล่ำหยาบนะครับ แบบทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นล่ำหยาบ แต่ว่ารุ่นซูเปอร์เทอร์โบคูนะครับของช่างโต้งออกแบบเองนะครับอย่าพอมีขายในท้องตลาดนะครับอ่าเป็นของลิขสิทธิ์ของทางอ่า บริษัทเฮ้านะครับ ผมจะนะครับจะสีออกมาบดห้ำละเอียดออกมาได้เลยนะครับ ผม อ่าลูกค้าท่านใดสนอกสนใจนะครับ รุ่นอ่าก็สอบถามเขามาได้นะครับ ผม อ่าสีเขาเราบดห้ำออกมาละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็อ่าว่าบ่ได้ จับเด่นต้องใส่ห้ำละเอียดนะครับ ลูกค้าก็เอาขอรุ่นธรรมดานะครับ สั่งเอารุ่นธรรมดานะครับ ของเรากับบริการนะครับ มาส่งดูแลนะครับสาธิตที่ตั้งให้กับลูกค้านะครับ ผมแนะนำวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเขาอยากกรองเขาให้มันเป็นเม็ดงามนะครับเขาสามารถเปลี่ยนตะข่ายได้ ตัวเทิงเนี่ยมันจะเป็นตะข่ายเบอร์เจ็ด ตัวล่างจะเป็นเบอร์แปดนะครับ ถ้าเขาเอาสลับเอาเบอร์แปดขึ้นเทิงเขาจะเม็ดงาม แต่ว่าเขาหาเขาไปจะออกมาทั้งนี้นะครับ เราสามารถสลับได้นะครับผม